ต่อมานะคะเรามาฟังอัปเดตในส่วนของ Commerce นะคะสำหรับ Same Store Sales ในเดือนกรกฎานะคะโดยรวมแล้วเนี่ย ปรับตัวดีขึ้น Month on Month นะคะก็หลักๆเป็นเรื่องของผลกระทบจากเรื่องอากาศเนี่ยน้อยลงนะคะ ค่าเฉลี่ยในเดือนกรกฎาเนี่ยอยู่ติดลบยังติดลบอยู่นะคะประมาณ 1.9% นะคะดีขึ้นจากที่ติดลบประมาณ 2.6% เมื่อเดือนที่แล้วนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฟื้นตัวจากภาพรวมทั้งหมดนะคะก็คือหมายความว่าดีขึ้นในเกือบๆในทุกๆกลุ่มธุรกิจที่เรา cover อยู่นะคะซึ่งถ้าแบ่งเป็นกลุ่มของผู้ประกอบการในกลุ่มสินค้าจำเป็นนะคะ ลบเล็กน้อยนะคะแล้วก็น้อยลงเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วนะคะถ้าดูรายบริษัท CPAXT เนี่ยน่าจะมี Same Store ที่เป็นบวกบางๆนะคะต่ำกว่า 1% นะคะทั้งในส่วนของธุรกิจ B2B และ B2C นะคะ ในขณะที่ Big C เนี่ยมีการฟื้นตัวเช่นกันนะคะกรอบการติดลบเนี่ยน้อยกว่า 1% นะคะในขณะที่เดือนที่แล้วเนี่ยติดลบอยู่ประมาณ 5-6% นะคะก็มีการปรับตัวนะคะในแง่ของการใช้กลยุทธ์เชิงรุกมากขึ้นในแง่ของ ราคาโปรโมชั่นนะคะทำให้เห็นผลเชิงบวกขึ้นมานะคะแล้วก็ผลกระทบจากอากาศก็น้อยลงด้วยนะคะส่วน CPALL เนี่ยภาพรวมทรงตัวนะคะ ทรงตัวหรือลบเล็กน้อยนะคะจากภาพของการท่องเที่ยวที่ชะลอไปนะคะปริมาณนักท่องเที่ยวที่ชะลอไปแล้วก็ต่อช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูฝนด้วยนะคะ traffic เข้าร้านก็อาจจะน้อยสักหน่อยนะคะอันนี้เป็นภาพของกลุ่มStaple นะคะส่วน Home Improvement เนี่ยก็มี improvement เช่นกันนะคะเดือนนี้ยังเป็นลบอยู่ลบประมาณ 6% จากเดิมที่ลบ 6.7 นะคะแบ่งได้เป็น2กลุ่มนะคะก็คือ Home Pro กับ Global เนี่ยเห็นตัวเลขที่ improve ในเชิง month on month อย่างมีนัยยะพอสมควรนะคะมาอยู่ที่ประมาณ -4 ถึง -5% นะคะเมื่อเทียบกับในช่วงต้นๆไตรมาส2ที่ลบค่อนข้างลึกเนี่ยเกือบๆ double digit หรือว่าแบบ 7-10% อะไรประมาณนั้นเนี่ยก็เพราะว่าผลกระทบเรื่องฝนน้อยลงนะคะแล้วก็ทั้ง2บริษัทเองอาจจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงนักนะคะเมื่อเทียบกับดูโฮมที่อาจจะมีสัดส่วนรายได้จากฝั่งของเหล็กเยอะกว่านะคะในสภาวะปัจจุบันที่มีภาพของอุปทานเหล็กที่ตึงตัวเนี่ยอันนี้จะกระทบกับ Same Store ของดูโฮมเยอะกว่าซึ่งในเดือนกรกฎาเนี่ยก็น่าจะติดลบอยู่ประมาณ 9-10% นะคะนอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ยังมีผลกระทบจากยอดขายที่ชะลอลงนะคะใน3สาขาที่อยู่ในจังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาด้วยนะคะก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่กดดัน Same Store ของดูโฮมนะคะซึ่งถ้าเทียบกับ Home Pro กับ Global แล้วเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบจากประเด็นนี้น้อยกว่านะคะเพราะว่าด้วย Network ของเขาที่มีค่อนข้างกระจายไปในทั่วประเทศมากกว่าแล้วก็จำนวนสาขาในบริเวณที่อยู่ใน ชายแดนก็น้อยกว่านะคะโดยรวมๆแล้วเนี่ย ทิศทางที่บวกขึ้นเนี่ยจะเป็นผลบวกจากเรื่องของอากาศเป็นหลักแต่ว่าการชะลอที่ยังเห็นติดลบเนี่ยก็ยังเป็นภาพเดิมๆก็คือว่าชะลอการจับจ่ายใน Big Ticket Item แล้วก็กลุ่ม Residential property ยังค่อนข้าง under pressure นะคะ ตรงกลุ่มสุดท้ายก็จะเป็นกลุ่มของสินค้าพวก discrete นะคะ CRC เองมี same store ที่ดีขึ้นเล็กน้อยนะคะ ยังอยู่ในแดนลบประมาณ mid single digit นะคะ แต่ลบน้อยลงนะคะ ประเมินไว้อยู่ที่ประมาณสัก-4%นะคะ จริงๆมี improvement ในทุกๆ segment นะคะ ยกเว้น food ในประเทศไทยที่ตัวเลข soft ลงนะคะ จากภาพของ consumption เป็นหลักนะคะ ส่วนกลับกันกับภาพของ same store ของกลุ่ม food ที่เวียดนามนะคะ ที่พลิกเป็นบวกได้ในสกุลเงินดองเนาะ ก็สะท้อนภาพเศรษฐกิจที่นั่นที่เริ่มเห็นการฟื้นตัวนะคะ แต่ว่าพอ convert มาเป็นไทยบาทเนี่ยก็ยังติดลบอยู่ใน high single digit นะคะ เพราะว่าประเด็นเรื่องของค่าเงินบาทที่แข็งค่าเมื่อเทียบกับค่าเงินดองยัง pressure same store ในฝั่งของoperation ในที่เวียดนามอยู่นะคะ ส่วนโมชิเองตัวเลข same store ในเดือนกรกฎาคมบวกนะคะ แต่บวกน้อยลงนะคะ ด้วยฐานของปีที่แล้วที่สูงขึ้น แต่ว่า sentiment ในการบริโภคนะคะ หรือว่าเทรนด์ของการจับจ่ายเนี่ยสำหรับสินค้าในร้านโมชิ month on month เนี่ยยังค่อนข้างใกล้เคียงเดิมนะคะโดยรวมๆแล้วเราพิจารณาจาก same store ในช่วง year to date เนี่ยเราเริ่มเห็น downside เล็กน้อยจาก same store ของกลุ่ม Staple นะคะ เพราะว่าตัวเลขเนี่ยมันบวกน้อยลงหรือว่าติดลบเล็กน้อยเนี่ยมาตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาตั้งแต่ในไตรมาส 2 มาจนถึงปัจจุบันนะคะ ก็ได้รับผลกระทบจากทั้งอากาศแล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวที่ชะลอลงนะคะ อันนี้เนี่ยอาจจะต้องดูในช่วงที่เหลือของปีนะคะ คาดหวังว่า ถ้าจะ achieve เป้าที่เรามองไว้เนี่ยหมายความว่าตัวเลข same store สำหรับไตรมาส 4 เนี่ยจะต้องฟื้นอย่างมีนัยยะนะคะ ซึ่งก็จะถูกแรงผลักดันจากภาคของการบริโภคทั้งในประเทศแล้วก็การท่องเที่ยวนะคะ ในขณะที่ฝั่งของ same store ของกลุ่ม Home Improvement เนี่ยยัง in line กับที่เราประเมินไว้นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เรามีการ revise down ลงไปแล้วนะคะ จากตัวเลขที่ลบค่อนข้างลึกตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมานะคะ โดยรวมๆสำหรับ sector นี้เรายังมีมุมมองเป็นกลางนะคะ ภาพรวมของ consumption เองยังค่อนข้างชะลอตัวอยู่นะคะ แต่ว่าในเชิงของ valuation แล้วก็ในเชิงของเราคิดว่า เรื่อง valuation เนี่ยราคาโดยส่วนใหญ่ in the price ไปแล้วนะคะ แล้วก็ top pick ของเรายังคงเป็น
อืม
CPALL นะคะ เราคิดว่า โดย performance เองแล้วก็ความสามารถของบริษัทเองในการปรับปรุงประสิทธิภาพภายในบริษัทเนี่ยทำได้ดีนะคะ เพียงแต่ว่าก็มีแรงกดดันจากภาพรวมของการบริโภคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ
ครับ
ก็โดยรวมก็ประมาณนี้ค่ะบอม
พี่ทิพย์ผมถามนิดนึงครับคือโดยปกติแล้วเนี่ยไตรมาส 3เนี่ยมันจะเป็นฤดูที่ค้าปลีกเนี่ยมันอ่อนตัวนะครับซึ่งโดยปกติมันก็อาจจะวิ่งอยู่สมมติ
ค่ะ
earnings มันปีนึงมัน 100% นะครับ สมมติเราเอา25เกลี่ย4แต่มันก็จะมี seasonal ซึ่งไตรมาส 3ปกติเนี่ยมันอาจจะอยู่ในกรอบบริเวณประมาณ 20% บวกลบนะครับจาก low season
ใช่
ถามพี่ทิพย์นิดนึงคือในปี
ค่ะ
2025 เนี่ยพี่คิดว่ามันน่าจะยืนอยู่ไหมหรือบางทีคือคนบอกว่าปีนี้หนักกว่าเดิมเศรษฐกิจแย่ฝนเยอะนะครับมันอาจจะลงแบบต่ำกว่า 20% เป็นไปได้ไหมพี่
ยังมองในกรอบนั้นเหตุผลเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าไตรมาส 2 เองก็ไตรมาสก็ไม่ค่อยดีมาก ฝนมาเร็วนะคะ
อืม
ก็อาจจะเฉลี่ยไปตั้งแต่ 2 ถึง 3 ไปแล้วค่ะบอม เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ส่วนของ 3 อาจจะยังมองว่าเป็นกรอบประมาณ 20% อยู่นั่นแหละ แต่ว่า คือแต่ถ้าเทียบ year on year เนี่ยมันก็ค่อนข้าง challenge คือโอกาสการปรับเพิ่มขึ้น year on year มันค่อนข้างจำกัดค่ะ มองในแนวนั้นแล้วก็
โอเคแล้วถ้าสมมติเราดู
Q on Q ยังลดลงอยู่ค่ะ
ได้ครับแล้วสมมติเราดูไตรมาส1เนี่ยเฉลี่ยลบ 0.3 ไตรมาส2เพิ่มมาเป็นลบ2.6นะเดือนกรกฎาคมลบ1.9สมมุตินะครับบวกลบเนี่ย
อืม
ประมาณการค้าปลีกของพี่ทั้งปีนี้ก็ใช้คำว่ามันคือเราปรับประมาณการลงมาแล้วส่วนหนึ่งแต่คำถามคือประมาณการของเราเอาอยู่ไหมพี่
อืม อืม ก็อย่างที่เรียนเราเริ่มเห็น downside นิดหน่อยเนาะในช่วงของช่วง
อืม
Same Store ในช่วง7เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ย ไตรมาสเราคาดหวังถึงไตรมาส4นะต้องดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยถึงจะ achieve เป้าที่เรามองไว้นะคะเพราะฉะนั้นโดยสรุปก็คือเราคิดว่ามี downside นิดๆแต่ไม่ได้เยอะนะคะไม่ได้เยอะแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ก็ in the price ไปเยอะเพราะว่าราคานี้ก็ลงไปเทรดอยู่แบบ-1.5 ถึง-2 SD แล้วนะคะถึงแม้ว่า downside อาจจะมีอยู่บ้างเนาะแต่เราคิดว่ายังพอเห็นการเติบโตของ year on year ได้อยู่เนาะค่าเฉลี่ยของ earnings growth ของปีนี้เนี่ยเราทำไว้เฉลี่ยๆเลยเนี่ยประมาณ 7.7% นะคะเราคิดว่า
อืม
ถ้าจะลดลงเนี่ยก็ยังน่าจะอยู่ในกรอบประมาณ mid single digit 4-5% เนี่ยเราคิดว่าน่าจะเห็นได้นะคะแต่ว่าณตอนนี้เราขอลุ้นในแง่ของภาพช่วงที่เหลือที่จะดีขึ้นกว่านี้เพื่อหลายๆปัจจัยน่าจะผ่อนคลายลงก่อนนะคะ
โอเคได้ครับวันนี้ขอบคุณนะพี่ทิพย์ครับ
ได้ค่ะสวัสดีค่ะ